เฮ้ สวัสดีค่ะ Idag ska jag skära, skära vattenmelon. Blir blomma. Det är en annat annorlunda mönster. Jag hittade um, vattenmelon som kostar billig i stan. Lite vattenmelon. Innan ska äta man ska skära för ska bli blomma. ไม่ได้แกะสลักไอ้ดอกไม้นานแล้ว ว่างเว้นไปนานละ พอดีไปเจอไอ้แตงโมถูกๆที่อีกาในเมือง ลูกเล็กๆ ลูกละโลอย่างเงี้ย ราคาย่อมเยาก็เลยซื้อมาแกะลายใหม่เป็นดอกไม้กลีบซ้อน แต่แตงโมไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ แต่ก็หวานอยู่ ช่วงนี้โคโรนาระบาดอีก ลูกสาวก็เรียนอยู่บ้าน แม่ก็แวบไปในเมือง ช่วงลูกเรียนอยู่บ้าน เขาเรียนดิส เขาเรียกว่าดิสตัน อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ ทั้งที่จริงอาทิตย์นี้เขาต้องอยู่กับพ่อเขา แต่ว่าให้วันหนึ่งเขาดูแลลูกให้ก็เลยต้องมาดูให้เขาแทนวันนี้ ทั้งที่จริงเขาต้องไปหาพ่อเขาตั้งเมื่อวานและอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์อยู่กับพ่อ แต่ก็ไม่เป็นไรอยู่กับแม่ แม่ทำอาหารให้กิน ให้เรียนอยู่บ้านคนเดียว แม่ก็แวบเข้าในเมือง นางชอบต้องให้นางเป็นอิสระบ้าง แค่เรียนอยู่บ้านก็เซ็งพอละ นางชอบ แม่ก็ซื้อกีวีไปเจอกีวีถูกด้วยในเมืองอ่ะ ห้าลูก สิบโคน นางก็ชอบกินก็แม่แกะให้สองลูก อ้าว อยากได้ก็เลยใส่ถุงให้ไปกินบ้าน กับพ่อ บ่ายสามโมง พ่อเขาก็มารับกลับ แล้วอาทิตย์นี้ก็สบาย ก็ไม่สบายหรอก อากาศอย่างนี้ โคโรนาก็ระบาดเยอะ ไปไหนก็ไม่ได้ แต่ก็จะไปอยู่หรอกวันศุกร์หรือวันเสาร์จะไปเจอเพื่อนสาว คุณนายคำไอ นางจะไปเลี้ยงอาหารคริสต์มาส ยูนบูบลูบู แกะไปเรื่อยๆ พอแกะแล้วตอนนี้จะมีอยู่ประมาณสามดอก สามแบบ จะมาลงนานๆและไม่ได้ลง ไงก็เข้ามาดู มาเล่นมาคุย ใครมีอะไรก็เข้ามาเขียนมาคุยกัน คิดว่าบางทีนะ จะมีอะไรรางวัลเล็กๆน้อยๆมาให้เพื่อน ที่ติดตามเนี่ย อยู่อาจจะเป็นอะไรอุบไว้ก่อน จะได้กลับเมืองไทยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อยากกลับ แต่สถานการณ์อย่างนี้ไม่รู้จะได้กลับไหม ซื้อตั๋วไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว คุยกับแม่วันนี้แม่ก็ว่าอยู่ ถ้ามันสถานการณ์ไม่ดีก็ไม่ต้องมา โทรศัพท์มาคุยกันก็ได้ แต่คุยกับแม่นะไม่ถึงนาที ไม่มีอะไรจะคุย แกนั่นแหละไม่มีอะไรจะคุยกับเรา แต่แกก็ดีใจว่าได้คุยโทรศัพท์กับลูกเห็นหลานสาวบ้างอะไรอย่างเงี้ย โอ้ย คิดถึงเมืองไทยอยากจะกลับ เมื่อไหร่โลกนี้มันจะหายไปสักทีเนาะ จะได้กลับมาเมืองไทยสักที รอรออยู่เนี่ย เนาะ น่าเบื่อ คนญาติพี่น้องก็ห่างกัน เป็นอะไรก็มาหากันยาก จะต้องไปกักตัวอีก เนี่ยซื้อตั๋วที่ว่าไม่แพง แล้วก็ไม่ได้ซื้อกับกงสุล ยังคิดว่าจะต้องไปกักตัวนี่จะต้องจ่ายเองหรือเปล่า ถ้าจ่ายเองก็จะไหวไหม อาจจะเอาเงินคืนก็ได้ คืนตั๋ว แล้วก็เอาเงินคืน ไม่แน่หรอก ตอนแรกว่าจะได้ไปแต่ก็ อืม วัคซีนเขาก็กำลัง ออกมาเริ่ม ฉีดกันแล้ว เราก็เป็นกลุ่มเสี่ยง เสี่ยงอะไรนั่นเหรอ ที่ว่าตกงานก็ดีอย่างหนึ่ง ไม่อยากจะทำงานเท่าไหร่ เพราะว่า ตัวเองเป็นคนแพ้อากาศนะ เหมือน เหมือนจะ เหมือนจะติดง่ายอย่างเงี้ย ก็เลยไม่รู้จะทำยังไง ช่วงนี้ก็พักผ่อนไปก่อน อยากก็อยากทำงาน แต่ว่ามันสถานการณ์ไม่แน่นอนเนาะ อ่ะพอดีเสร็จ สวยไหม อ้าว เสร็จแล้วกินได้ สวัสดีค่ะ